สวัสดีครับเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับ ประจำวันที่ 6 ธันวานะครับ ปี 63 ในที่สุดก็มีภาพหลุด เจ้าตัว รองเท้าที่เอาไว้ใช้สำหรับ วิ่ง long run วิ่งไกลวิ่งทุกวันอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือ ชื่อหลุดออกมาแล้วนะครับ เป็นInvisible ถ้าดูจากตรงนี้เนาะ Invisible ก็จะเป็น ตัวที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวต่อยอดจากInfinity Run นะครับของเจ้ารองเท้าที่เอาไว้ใช้สำหรับแบบวิ่งทุกวันได้อะไรอย่างนั้นเทรนนิ่งทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ พื้นก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ รูปทรงก็ค่อนข้างจะดู บึกบึน <laughs> ดูจากรูปทรงแล้วก็น่าจะมีน้ำหนักพอสมควร สำหรับเจ้า Invisible นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู รูปร่างคร่าวๆนะครับ ตามสีที่ นำออกมานะครับ ก็ที่จะเห็นก็คือก็จะเป็นสีดำ ออกสีขาวๆเทาๆ แล้วก็สีผสมดำออกชมพูอะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนั้นเนาะก็มาดูรูปร่างคร่าวๆนะครับ นี่อันนี้คือ ด้านข้างนะครับ นี่ด้านหลังตรงส้นอันนี้ก็ บริเวณด้านบนมองลงไปข้างล่างนะครับ นี่ด้านข้าง นะฮะ นี่ อันนี้คือรูปร่างคร่าวๆตรงพื้นนะครับ พื้นก็ยังมาคอดตรงบริเวณ กลางเท้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> จะทำคอดไปไหนนะคน เท้าบานเนี่ยก็จะใส่ยากหน่อยนะครับ ประมาณนั้น อันนี้จะเป็นสีดำนะครับ สีดำก็จะมีแถบตัวโลโก้สีขาวก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวInfinity Run นะครับก็จะประมาณนั้นนี่ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับของสีดำนะสวยสวยสวยอยู่นะครับ ก็ ใครที่ อยากได้อยากลองมาใช้เป็นตัวเริ่มต้น ผมว่าก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะประมาณนี้ เรามาดูรายละเอียด จากภาพที่เห็นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เนื้อหน้าผ้าเนี่ยตัวผ้าเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นเหมือนเจ้าตัว Infinity Run นะครับ ก็จะเป็น Flyknit นะครับ ก็จะเป็น Flyknit แล้ว ก็จะมีโครงด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ที่เอาไว้ป้องกัน การโคลงเวลาเราวิ่งนะครับ ก็จะช่วย support ให้มั่นคงขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ตัว บริเวณส้นเท้านะครับ คาดว่า น่าจะมีความแข็งแรง นะครับ จะไม่ยวบไม่ย้วยเหมือน Infinity นะครับ เจ้า Invisible เนี่ย แล้วก็บริเวณ ตรงบริเวณข้อเท้าเนี่ยก็จะบุโฟมนุ่ม หนาอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เอาไว้สำหรับ ช่วยประคองนะครับ คนที่อาจจะมีข้อเท้าล้มอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยตัวนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวสำคัญของเจ้า Invisible นะครับ ตัวนี้จะ มีความสำคัญตรงที่พื้นนะครับ ลองดูพื้นดีๆนะครับ พื้นเนี่ย จากที่สังเกตดูนะครับ ก็จะ มีลักษณะของเนื้อโฟมเนี่ย จะเป็นเนื้อโฟมแบบ ZoomX นะครับ เป็นเนื้อโฟมแบบ ZoomX ซึ่ง คาดว่าตัวนี้เนี่ยเจ้า Invisible เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ต่อยอดInfinity Run นะครับ ที่ใช้โฟม React นะ ตัวนี้ก็จะอาจจะเปลี่ยนมาเป็นโฟม ZoomX ทำไมถึง คิดว่าเป็นโฟม ZoomX เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรง พื้นนะครับ ตรงพื้นด้านในนะครับ เขียนว่า Nike ZoomX Invisible นั่นก็ หมายความว่าตัวโฟม น่าจะเป็นโฟม ZoomX นะครับ ซึ่งด้านหลังนะครับ ตรงส้นเห็นชัดเจนว่า มีเขียนคำว่าโฟม ZoomX นะครับ มีเขียนคำว่า ZoomX นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ใครอยากรู้ว่าเจ้าโฟม ZoomX นั้นนุ่ม เด้งยังไงโดยที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนตัวนี้น่าลองนะครับ ตรงนี้น่าลอง เราจะได้รู้ศักยภาพของโฟม ZoomX เพียวๆนะครับว่า มันนุ่มมันเด้งขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ สำหรับเจ้าInvisible นะครับ Invincible Run นะน่าจะชื่อประมาณนี้นะ Nike ZoomX Invincible Run โอ้โหชื่อยาวไปไหน <laughs> นะครับ ตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็นตัวอาจจะเป็นตัวท็อป ของตระกูลที่เป็นตระกูลเอาไว้สำหรับแบบ วิ่งทุกวันอะไรอย่างนี้เนาะวิ่งทุกวันวิ่ง ใช้Recovery อะไรอย่างเงี้ยใส่เดินเล่น น่าสนอยู่นะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ถ้าใช้เทคโนโลยีโฟม ZoomX เนี่ย ราคาน่าจะโดดขึ้นไปอีกจาก ตัวเก่านะครับ เป็นInfinity Run เนี่ย 5,800 แต่ตัวนี้เนี่ย คาดว่าถ้าเป็นโฟม ZoomX เนี่ย ราคาก็น่าจะดีดขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับเล่าสู่กันฟังนะครับ ประจำวันที่ 6 ธันวา 63 นะครับ ก็เป็นปลายปีเนาะคาดว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะมาช่วงต้นปีหน้า ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ใครสนใจใครเล็งๆไว้ก็รอดูแล้วกันเนาะว่า จะโอเคไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นโฟม ZoomX เนี่ยก็น่าจะ work อยู่นะครับ แต่ราคาก็น่าจะ <laughs> น่าจะสูงขึ้นไปอีกสักหน่อยเหมือนกันนะครับ สำหรับ เล่าสู่กันฟังคราวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็กดติดตามไว้นะครับเอาไว้มีโอกาสคราวหน้าก็จะได้มาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับสำหรับคราวนี้ก็ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ